เครื่องดื่มก็ จริงๆน้ำผึ้งมะนาวโซดาเนี่ยมันกินได้อยู่แล้วน้ำผึ้งก็คือเป็นกลุ่มที่แบบเป็นน้ำตาลที่เป็นธรรมชาตินะคะถามว่ากินได้คนเป็นเบาหวานกินได้ขนาดไหนก็อันเนี้ยสูตรเนี้ยลดมาแล้วคือลดมาให้แล้วรสชาติไม่ได้เจ้มจ้นเหมือนเวลาเราไปซื้อจริงๆนะคะอ่ะมะนาวก็กินได้อยู่แล้วนะคะเป็นกลุ่มของผักที่มีรสเปรี้ยวที่เราให้ทานตั้งแต่ต้นโซดานี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ อ๋อไตกินได้
คนไทยไตกินได้
แล้วน้ำมะนาวก็ได้ น้ำมะนาวก็กินได้
น้ำมะนาวก็ได้อยู่แล้วค่ะ
ยกเว้นว่า ปริมาณน้ำ
ใช่ใช่ใช่ก็คือน้ำพวกเนี้ยเป็นน้ำที่พอดื่มได้คือดื่มได้ในที่นี้หมายความว่าถ้าคุณไม่ถูกจำกัดน้ำ
อ๋อ
หรือถ้าคุณอยากจริงๆเหมือนกับว่าผสมมาแก้วนึงแต่ไม่ได้ดื่มทั้งหมดแก้วก็ได้ค่ะเป็นอีกช้อยหนึ่งนะคะวิธีการก็ง่ายๆนะคะไอ้น้ำผึ้งมะนาวโซดาเนี่ยคือมะนาวเนี่ยประมาณ1ช้อนโต๊ะเนาะใส่กับน้ำผึ้งประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย เอานิดเดียวพอหรือแบบไม่ใส่เลยก็ได้ตัวน้ำตาลทรายนี้ไม่ซีเรียสนะคะจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าสมมุติว่าคิดว่าน้ำผึ้งมันหวานอยู่แล้วนะคะน้ำอุ่นนะคะเอาไว้ผสมตัวเนี้ยแล้วก็ใส่โซดาผสม นอกนั้นก็เติมน้ำแข็งหรือถ้าใครแบบกินจะกินอุ่นก็กินอย่างนี้ได้เลยนะคะก็ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็เหมือนกับช่วยเรื่องเจ็บคออะไรนี่พวกนี้ด้วยนะคะเขากินได้ทั้งแบบอุ่นแล้วก็แบบเย็นนะคะแต่ถ้าในกรณีที่แบบเรากินเป็นเย็นรสมันอาจจะจืดลง
อื ม อืม
เพราะว่ามันใส่น้ำแข็งเพิ่มนะคะ เสร็จปุ๊บ
โซดานี่คงเป็นไตกินได้เลยอะถ้าเขากินแทนน้ำเปล่าเลย
แทนน้ำเปล่ามันไม่ได้เหรอ
เกิดบางคนเขาชอบอ่ะ กินบ่อยๆได้ไหม
มันน่าจะเป็นแบบว่า
คือกินบอกกินเขาเรียกอะไรนะกิน กินได้ค่ะแต่นั่นแหละมีเรื่องของจำกัดน้ำอะค่ะ
อืม
เออ
คือน้ำถ้าให้เลือกคือน้ำเปล่าดีที่สุดแต่อัน่นี้อาจเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่พอแบบแก้กระหายอะไรอย่างนี้
ใช ใช่ ใช่เป็นอีกช้อยหนึ่ง ใช่เผื่อแบบว่า
โซดา
อยากกินน้ำอะไรที่มันสดชื่นอยากแบบนึกถึงน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้กินพวก
ให้กิน
อืม
เนี้ยแทนนะคะ
แต่ว่าความถี่อาจจะไม่บ่อย
อ๋อ
ใช่เพราะว่าด้วยเรื่องของจำกัดน้ำเนาะอย่า
น้ำที่ดีที่สุดคือน้ำเปล่า
ไม่แล้วกินทุกวันได้ไหม
ลืมว่า
อืม
ก็คือกินทุกวันได้ไหมคือ
ไม่น่าจะดีนะ ไม่น่าจะดีอะ
ฮะ
ไม่ถึงอันเนี้ยสูตรเนี้ยกินแบบทุกวัน
ถ้าไม่ถูกคุมน้ำ
ถ้าไม่ถูกคุมน้ำเหรอคะ ก็อาจจะพอไหวนะแต่มันก็มีเรื่องน้ำตาลอย่าลืมนะคะ
อาจจะ
ยังไงน้ำผึ้งก็เป็นน้ำตาลอ่ะ ก็ต้องระวังอยู่ดี
อาจจะไปปลายน้ำผึ้งไปปลายไปกินน้ำมะนาวไปเลยดีกว่าปลอดภัย
เออ ไม่งั้นก็เป็นน้ำมะนาวโซดาเฉยๆอะค่ะ
มะนาวโซดา เออปลอดภัยแน่นอน
จริงๆเนี่ยในสูตรต้องใส่เกลือนะคะแต่อันนี้ก็เลือกที่จะไม่บอกว่าต้องใส่คือถ้าเป็นน้ำผึ้งกับ
เอา
มะนาวเนี่ยเวลาจะกินให้มันอร่อยอะค่ะมันต้องแบบมีเกลือตัดไม่อย่างนั้นมันจะแบบไม่กลมกล่อมเนาะ
ใช่ต้องใส่เกลือนิดนึง ปลาแรมปลาแรม
แต่อันนี้ก็เลือกที่แบบไม่บอกเลยดีกว่านะคะจะได้ไม่ต้องแบบไปควานหากันมาอีกว่าโอ๊ยต้องใส่เกลือต้องใส่เกลือต้องใส่เกลือเนาะ